เนี่ยเธอจุดจุดจุดเมื่อลืมตาอีกครั้ง เวลาที่มันมีแสงเยอะๆคืออย่างนี้ไอ้บริบทนี่มันคือตัวละครเนี่ยนอนแบบ ไปนอนเล่นที่ชายหาดแล้วผล็อยหลับไปพอตื่นขึ้นมาอีกทีอย่างเงี้ย แสงมันแยงตาเธอเธอรู้สึกไง รู้สึกยังไง ตาอยู่ข้างหน้า เฮ้ยไม่ใช่ตาที่มองอะไรก็ไม่ชัดอะ
รอ
ตาพร่า แปลอย่างนี้นะ <coughs> คืออันเนี้ย พวกลูกศิษย์ผมแปลเพราะว่าไอ้ที่นักแปลซื่อบื้อเนี่ยมันจะแปลลำแสงหลายลำขัดขวางการมองเห็นของเธออย่างนี้ซึ่งมันแบบ มันแปลแบบเฮ้ยจริงๆมันแปลแบบนั้นจริงๆ
เหมือนยอดมนุษย์เลยสู้กัน
แต่ถ้าถ้าลูกศิษย์ผมเนี่ยเขาจะแปลออกท่านี้เพราะผมสอนไงว่าให้ถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดคือไอ้เวลาถ่ายทอดเป็นภาษาไทยเนี่ยมันต้องเอาเธอไปขึ้นต้นขึ้นต้นประโยคแล้วมันจะไปง่ายแล้วเธอรู้สึกยังไงตอนนั้น เฮนรี่ได้แต่อ้าปากค้างจุดจุดจุดจ้องโรเบิร์ตอย่างไม่เข้าใจคือไอ้โรเบิร์ตพูดอ่ะคือไอ้เฮนรี่ถามว่าเอ้ยตกลงเนี่ยสาวในวิทยาลัยเนี่ยคนไหนกันแน่ที่นายชอบไอ้โรเบิร์ตบอกที่จริงแล้วเนี่ยคนที่จะชอบก็คือนายอะไร <laughs> นึกออกไหมเรื่องเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว
ตกใจจริง
ไอ้ไอ้ไอ้เฮนรี่จะเป็นยังไง
ตาโต
ตาโตมันเห็นเงินตาโต
ปากเขา
ตาอยู่ข้างหลัง กริยาที่อยู่ข้างหน้าที่มันแปลว่า ไม่ใช่ถลึงถลึงมันดุอีกฝ่าย เบิกตาจ้องโรเบิร์ตยังไม่เข้าใจอันนี้มันเป็นงานปีแรกๆของผมแล้วผมสอนเนี่ยผมบอกว่าถ้าทุกวันนี้ให้ผมแปลทุกวันนี้หมายถึงเมื่อตั้งเจ็ด เจ็ดแปดปีที่แล้วนะผมจะไม่แปลแบบนี้ผมจะไม่แก้แบบนี้ผมจะแก้ว่าได้แต่ปากอ้าตาค้างจ้องโรเบิร์ตอย่างไม่เข้าใจอย่างเงี้ยมันจะสวยกว่าเข้าใจป่ะแต่ที่ผมไม่แก้ PowerPoint เนี่ยนะเพื่อจะให้มาดูว่าแปลอย่างเงี้ยมันเอาไปพิมพ์ขายได้แล้วไอ้เต็มไปด้วยเนี่ยมันจะเจอบ่อยในภาษาอเมริกันนะ คือมันนึกอะไรไม่ออก full of full of อย่างเงี้ยมันเป็นท่าง่ายของมันแต่ภาษาไทยเนี่ยคนอ่านเขาจะรำคาญถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะกรณีที่มันเป็นข้าวของบางอย่างเนี่ยมันมันใช้ได้แต่ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยอย่าไปใช้ มันจะดูประหลาดอย่างเงี้ย เต็มไปด้วยควันจากตะเกียงน้ำมันอย่างเงี้ย มันประหลาดอ่ะมันควรจะเอาอะไรเป็นประธาน ฮะ อ่าตะเกียงน้ำมันเป็นยังไง ควัน
ปล่อยควัน
ตะเกียงน้ำมันปล่อยควันอย่างเงี้ยภาพมันไม่เท่าต้นฉบับ ควันขโมงอ่าได้ยินแวววาวควันขโมงก็ใช้ได้ ควันคลุ้งก็ใช้ได้ แปลแบบนี้เข้าใจป่ะอย่าไปแกะจากซ้ายไปขวา ไอ้นี่หน้าด้านสุดๆเต็มไปด้วยเหงื่อภาษาไทยนี่มันเยอะโคตรเลยเต็มไปด้วยเหงื่อเนี่ยเหงื่อ ชุ่มยังน้อยไปหน่อย โชกโชกกับโซกนี่แปลเหมือนกันเลยนะวันก่อนเปิดพจนานุกรมดูเพราะว่าเคยได้ยินบางคนพูดว่าเหงื่อโซก ทีนี้มันมีอีกคำหนึ่ง เอ่อสองพยางค์ แปลว่าทั้งตัวเลย เหงื่อ ตัวคำคำพ้องกับตัวก็คือ กาย เหงื่อโทรมกาย เขียนแบบนี้นะเหงื่อโทรมกาย ตัวเองทำอะไรหรือจะตัวเองไอ้นี่ผมแซวนะแปลเพราะว่าภาษาอเมริกันเนี่ยมันจะมีไอ้กริยาแล้วต่อด้วย yourself นี่เยอะคือที่จริงถ้าใช้ให้ถูกเอ่อพจนานุกรมเล่มอื่นๆเนี่ยเขาเก็บว่า oneself แต่ว่าที่ผมพูดว่า yourself yourself เนี่ยผมพูดตาม Longman เพราะว่าดิกที่ผมใช้คือ Longman นะ ยินดีกับตัวเอง คือเวลาเราทำอะไรสำเร็จมาเนี่ยเรารู้สึกยังไง แปลไปเลย อะไรได้บ้าง ภูมิใจอะไรได้อีก ปลาบปลื้มโอ้แต่ไอ้ congratulate yourself นี่มันไม่แรงขนาดปลาบปลื้ม มันประมาณดีใจ ดีใจมันแรงสุดที่ผมเคยแก้มาเนี่ยก็คือภูมิใจมันไปถึงปลาบปลื้มไม่ได้นะ อันนี้เท่าที่ผมเจอมานะแต่อย่าจำนะถ้าบางบริบทมันไปได้ถึงนั้นก็ไป เพราะว่าอเมริกันมันเวลามีใครไปตำหนิมันว่าทำไมทำอะไรชุ่ยๆอย่างนี้มันจะตอบว่ายังไงไหม ก็ผมเป็นคนอเมริกันนะ มันจะตอบแบบเนี้ย คนอเมริกันมันจะไม่สนใจ เนี่ย furious หรือ angry with yourself เลยมันมันมีอีกสำนวนหนึ่งที่นิยมเหมือนกันแต่ตอนนั้นผมไม่ได้ใส่มาเพราะว่าพื้นที่มันไม่พอ ก็กะว่าเดี๋ยวพูดเอาก็คือ kick yourself และไอ้นักแปลก็แปลมั่วๆว่าเตะก้นตนเองซึ่งไอ้ภาษาอังกฤษก็ไม่มีก้นไง kick yourself มันก็เตะก้นตนเองใครที่ไหนมันจะไปเตะก้นตัวเอง เวลาเราทำสิ่งที่แบบผิดพลาดแบบไม่น่าพลาดอ่ะเราจะรู้สึก
โทษตัวเอง
ไม่ใช่มันจะไม่มีคำว่าตัวเองซ้ำพยัญชนะต้นสองพยางค์ นึกเลยเวลาเราพลาดสิ่งที่ไม่ควรพลาดเรารู้สึก โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดชอกช้ำเลยเหรอ ฮะ
เจ็บใจ
เจ็บใจ อ่ะ
บั่นทอนจิตใจวะ
อ่าบั่นทอนจิตใจ ไม่ใช่ไม่ใช่ ยุยงนี่มันจะแปลว่าเอ่อทำให้ทำให้ผิดใจกันมันจะได้แค่ความหมายสองแต่มันจะไม่ได้ความหมายหนึ่ง ปั่น
หัว
ปั่นหัว พยายามเหลือเกิน ที่ไอ้พยายามเนี่ยมันใช้กรณีกรณีเดียวนะกรณีที่ตัวละครเนี่ยพยายามทำแล้วไม่สำเร็จ ไอ้ไอ้ตรงนั้นแหละเราจะใช้พยายามสังเกตไหมภาษาไทยอ่ะพยายามข่มขืนพยายามฆ่ามันไม่สำเร็จ ถึงจะใช้ไอ้กรณีที่สำเร็จเนี่ยอย่าไปใช้อันนี้พูดถึงแง่บันเทิงคดีนะแต่ถ้าไอ้สารคดีอย่างเงี้ยความพยายามกำจัดโรคอย่างเงี้ย ภาษาสารคดีมันใช้ได้แต่ภาษาบันเทิงคดีเขาไม่นิยม เนี่ยอย่างเงี้ยมันทำให้คนอ่านเนี่ยงงพยายามประมาณระยะทางไอ้ตัวละครมันทำอะไรกับระยะทางกันแน่
กะระยะห่าง
กะระยะทางทีนี้กะเนี่ยมันเป็นภาษาปาก ถ้าภาษาบรรยายมันจะต้องสองพยางค์ ไม่ใช่คำนวณคำนวณมันคิดเลข
ประเมิน
เออไอไอไอคอนอเนี่ยถูก
อ๋อคอนอเหรอ
ฮะ
คะเน
คะเน คือภาษาไทยมันเป็นภาษายากมันเป็นภาษาที่มันมีความละเอียด ปิดประตูอย่าง คำผสมสารพัดเออ ปิดประตูอย่างเบามือนะ นี่ก็เกาหลีอีกเหมือนกัน ไอ้เวลากลัวลักษณะแบบนี้มันจะกลัวแบบระแวงอะ
ไร้ตัวตนเหรอ
เสียวสันหลัง หรือหนาวสันหลังก็ได้ อ่าความจริงเป็นยังไง แล้วแม่นเหลือเกิน <laughs> เกาหลี
ทำไมแปลเก่งอย่างเงี้ยความจริงอะเจ็บปวดปากตรงกลางอกโอ้โห คิดนานนะเนี่ย
ความจริงแทง ไม่ใช่แทงใจดำความจริงจุดจุดจุดแทงใจ
ทิ่มแทงใจ
เติมมา ทิ่มแทงใจหรือเสียดแทงใจ ทิ่มแทงกับเสียดแทงมันแปลเหมือนกัน แล้วตอนนั้นก็คุยกับนักแปลไงบอกว่าน้องเวลาน้องแปลเนี่ยน้องอย่าไปนึกถึงภาษาเกาหลีน้องต้องนึกว่าภาษาไทยมันพูดว่าอะไร ไอ้นี่ผมเอาภาษาอังกฤษมาให้ดูด้วยเพราะว่าไอ้คนแปลคนนี้มันบัดซบมาก คือเขาเหนื่อยเขากลับมาจากการทำงานเนี่ยนึกออกไหมแล้วนึกเอ่อกินน้ำอัดลมไปกับกระป๋องหนึ่งเนี่ย รู้สึกยังไง
ชื่นใจ
โอ้โหชื่นใจเลยนะพัดลม
ชื่น
คือไปเหนื่อยๆไอ้ไอ้อย่างนี้ผมก็เป็นนะเวลาผมสอนหนังสือเนี่ยบางทีเนี่ยบางทีผมเหนื่อยๆเนี่ยผมก็อย่างนี้เหมือนกันมันก็รู้สึกอย่าเล่นท่ายากจุดจุดจุดเหนื่อย
หาย
หายเหนื่อยแค่นั้นแหละ ภาษาอังกฤษเนี่ยโดยเฉพาะอเมริกันเนี่ยนะมันจะเป็นอย่างนี้ถ้ามันไม่คลุมเครือเนี่ยมันก็จะเวอร์ ไอ้นี่ simile มันห่วยนะเดี๋ยวเราต้องต้องเปลี่ยน simile คือไอ้อุปมาโวหารเนี่ย ถ่วงปอดของเขาไว้ด้วยเม็ดตะกั่วอย่างเงี้ยคนไทยแม่งไม่มีใครเอาหรอก เป็นยังไงถ้าไม่มีใครมาถ่วงปอดไว้ด้วยเม็ดตะกั่ว เราจะจุดจุดจุด แทบแทบจุดจุดจุด เติมมาอีกสี่พยางค์ ปอดมันมีหน้าที่อะไรอ่ะ หายใจแล้วถูกถ่วงอยู่มันจะเป็นหายใจยังไง
ไม่ทวน
เอ้ยหายใจไม่ทั่วท้องแปลว่ากลัว อย่าเล่นท่ายากหายใจ
ไม่ออก
เออแทบหายใจไม่ออก simile เราเราจะเปลี่ยนแบบนี้คือเขาเป็นอุปมาโวหารเรายังรักษาอุปมาโวหารอยู่แต่ไอตัวที่เราเอาเอามาเปรียบเนี่ยเราไม่เอาไอ้ถ่วงปอดด้วยเม็ดตะกั่วนี่เราไม่เอา เราแทบหายใจไม่ออกก็เป็น simile เหมือนกัน
ถึงกุ้งเผา
ฮะ
นึกถึงกุ้งเผาที่เอาเลยนะตะกั่วมา
เออ
กุ้งแม่น้ำอ่ะ อ๋อที่มันได้น้ำ
อ่ะทีนี้ทีนี้พอเราเอ่อแทบหายใจไม่ออกความรู้สึกที่เราแทบหายใจไม่ออกก็คือเรา ฮะ อึดอัด เข้าใจยังการถ่ายทอดความรู้สึกในคิดคือแบบนี้ไอ้ข้างบนน่ะมันแปลอะไรของมันวะ <laughs> อ่าทีนี้สำนวนมั่ง คนไทยจะเรียกไอ้นี่ว่าหนาม อีกสองพยางค์ หนามยอกอก บอกน้องเวลาน้องแปลเนี่ยน้องอย่าไปดูภาษาเกาหลีเป็นคำๆให้น้องนึกว่าสำนวนไทยเนี่ยมันเรียกว่าอะไร เนี่ยอันเนี้ยจะใช้ใจหล่นไปอยู่ที่ตาตาตุ่มเพราะว่าบริบทมันแรงแล้วเวลาใช้เนี่ย เป๊ะทุกคำนะ ไม่ใช่อะไรใจดำกริยาไม่ใช่จี้ฮะแทงใจดำ เห็นไหมเวลาถ้าถ้าเราแปลภาษาโดยเราถ่ายทอดภาษามันจะประหลาดมาก จี้จุดอ่อนไหวอย่างเงี้ยประหลาดไหม ไอตอนผมเห็นในนี้ผมขำมากเลยอะ เหมือนลูกหมาแต่ต้องเป็นลูกหมาร้านขายของชำเท่านั้นนะเป็นลูกหมาที่อื่นไม่ได้นะ
คิดเลขเป็นเหรอ ขายของได้
หัวไวดีจริงๆทีนี้เอ่อเวลาที่เราไอ้นี่มันเป็นลักษณะสำนวนที่มันเป็นอุปมาโวหารด้วย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องใช้อุปมาโวหารด้วยเพื่อรักษาเจตนาของผู้เขียนเหมือนไอ้เมื่อกี้ไอ้ที่เอ่อเหมือนถูกถ่วงด้วยเอ่อตะกั่วอะไรเนี่ยนะไอ้เราแทบหายใจไม่ออกนะไอ้นี่เราก็จะเก็บจุดจุดจุดเหมือน มันจะเป็นสองท่อนจุดจุดจุดเหมือนจุดจุดจุด คือถ้าหัวไวเนี่ยถ้าเราเก็บไว้เนี่ยหัวไวมันแปลว่าฉลาดฉลาดแบบมีไหวพริบนะถ้าเราเก็บคำว่าหัวไวเนี่ยมันจะไปยาก นะเปิดเลยพจนานุกรมคำว่าหัวแต่คำว่าหัวนี่มันเยอะ แต่เปิดได้ที่มันที่มันแปลว่าฉลาดหลักแหลม หัว
ใส
หัวไวแล้วมันไปยากมันไปไม่ได้มันไปเปรียบอะไรไม่ได้
หัวใส
หัวใสแล้วยังไงเหมือน เปิดเลย
เหมือนลิง
หัวอะไร
หัวหัวแหลมเหมือนลิง
หัวแหลมเหมือนหัวลิงเออเวลาแก้แก้แบบนี้
เด็กๆเคยได้ยินเปล่า
เออ
เคยแง่แง่เลย
ช่างหัวแหลม
ทั้งหมดเลยเหมือนหัวลิงเคยได้ยินปะ
เคยได้ยินแต่หัวแหลม
เพราะเดี๋ยวนี้เขาชอบพูดกันไม่เต็มเนาะ
เออ
ชอบพูดตัดตัด
หัวแหลมเหมือนหัวลิงนะทีนี้ผมเติมช่างเข้าไปเนี่ยเพราะว่าต้นฉบับมันมีจริงๆดีจริงๆคือถ้าผมว่าหัวแหลมเหมือนหัวลิงเนี่ยมันไม่เท่าต้นฉบับ เข้าใจไหมการอ่านความรู้สึกนึกคิดเนี่ยอ่านแบบนี้